สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักเคล็ดลับเสริมพลังฮวงจุ้ยเลขที่บ้านตามวันเกิด พร้อมตัวเลขแนะนำแบบละเอียดนะคะ ครบทั้ง แปด วัน ฮวงจุ้ยบ้านเลขที่นะคะกับชีวิตของคนเรา บ้านคือจุดเริ่มต้นของชีวิต ทุกเช้าที่เราตื่นจากบ้าน ทุกคืนนะคะแล้วกลับเข้าบ้าน บ้านจึงกลายเป็นศูนย์รวมของพลังชีวิต พลังงานจะดีหรือไม่ดี เริ่มต้นที่เลขที่บ้านค่ะ ที่เราอาศัยอยู่ และเมื่อผนวกนะคะกับวันเกิดของเจ้าของบ้าน หรือผู้ที่อยู่อาศัย ก็จะยิ่งส่งผลต่อโชคชะตาอย่างลึกซึ้ง ทั้งในด้านการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และเรื่องของความรัก บ้านนะคะคือรหัสพลังงาน พลังของวันเกิด คือธาตุประจำตัว การนำสองสิ่งนี้มารวมกันอย่างถูกต้อง จะช่วยเปิดพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากเราไม่สามารถนะคะ เปลี่ยนแปลงเลขที่บ้านได้ ให้เสริมด้วยเคล็ดลับตกแต่งบ้านตามฮวงจุ้ยนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ตัวเลขมงคลนะคะ ได้แก่เลข หนึ่ง ห้า เก้า และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่เลขหก เลขเจ็ด สีมงคลนะคะ ได้แก่ สีแดง สีทอง สีส้ม ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ธาตุประจำตัวจะเป็นธาตุไฟค่ะ ความสำคัญนะคะ จะช่วยเสริมในเรื่องของการเป็นผู้นำ ความโดดเด่น ความกล้าหาญ มีไฟ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้ใช้เลข หนึ่งห้าเก้า ในเลขที่บ้าน หรือนำไปบวกกันได้ผลรวมแบบนี้นะคะ และหากมีเลข หก หรือเลข เจ็ด แซมอยู่ ให้แก้ด้วยการตกแต่งด้วยสีแดง สีทอง เช่น พรมแดง โคมไฟสีทองค่ะ แขวนดวงไฟกลมๆนะคะ เหนือประตู หรือจะเป็นรูปภาพของพญานาคหรือนกฟีนิกซ์ จะช่วยเสริมเรื่องของพลังเปลวเพลิงค่ะ ซึ่งจะทำให้เรามีอำนาจ มีพลังนะคะ มีไฟอยู่เสมอ และควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ตกแต่งด้วยของเย็น เช่น น้ำพุหรือกระจกเงาค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเสริมในเรื่องของพลังแห่งความสำเร็จ พลังการงาน การบริหาร และตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ เลขมงคลได้แก่ เลขสอง เลขสี่ เลขหก และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเลขหนึ่งและเลขแปด สีมงคลนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ก็คือ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีขาว ธาตุประจำตัวนะคะก็คือธาตุน้ำ ความสำคัญทำให้เป็นคนอ่อนโยน นิ่ง สงบขึ้น มีความโรแมนติกค่ะ เคล็ดลับในการเสริมฮวงจุ้ยนะคะ เสริมหน้าบ้านด้วยน้ำพุเล็กๆนะคะ หรืออ่างบัวค่ะ เลือกผ้าม่านเป็นลายคลื่นเบาๆ โทนสีฟ้า ตกแต่งบ้านด้วยดอกไม้สีขาวหรือสีฟ้าอ่อนๆนะคะ ตัวเลขที่ใช้นะคะได้แก่เลข สองสี่ สี่สอง หกสอง สองสี่หก หกสี่สอง จะทำให้ได้พลังที่สงบและลื่นไหลค่ะ และถ้าในบ้านนะคะมีเลขที่ แปด หรือเลขที่หนึ่งในบ้าน ให้แก้ด้วยใช้กระจกเงานะคะ สะท้อนตรงทางออกค่ะ ตรงนี้นะคะจะช่วยเสริมเรื่องของพลังความรัก ความเมตตา เสริมเรื่องของดวงคู่ค่ะ และความสัมพันธ์ในครอบครัว ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ เลขมงคลได้แก่ เลขสาม เลขห้า และเลขแปด เลขที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเลขสอง และเลขหก สีมงคลนะคะ ได้แก่ สีเทาเข้ม สีดำ สีน้ำตาล ธาตุประจำตัวนะคะ เป็นธาตุลมผสมไฟ ความสำคัญนะคะ จะช่วยเสริมเรื่องของพลัง ความกล้าหาญ ความเด็ดขาด แรงบันดาลใจค่ะ เคล็ดลับนะคะ ในการเสริมพลัง ให้ใช้รูปภาพที่มีพลัง เช่น รูปม้า รูปวิ่ง สิงห์นะคะ แล้วก็ให้วางหินลาวา หรือหินภูเขาไฟค่ะ ใกล้ประตูบ้าน ตกแต่งด้วยโลหะหนักๆนะคะ เช่น รูปปั้นเหล็กนะคะ เลขที่บ้านนะคะ ควรเป็นเลข สามห้า ห้าสาม สามห้าแปด แปดสามห้า หากบ้านเลขที่มีเลขสองหรือเลขหก ให้แก้ด้วยไฟนะคะ ใช้สีส้มอ่อนที่หน้าบ้านค่ะ ตรงนี้จะช่วยเสริมเรื่องของการงานนะคะ ให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้น ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น เหมาะกับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทหาร ตำรวจค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ เลขมงคลได้แก่ เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือเลขเก้า สีมงคลนะคะ ได้แก่ สีเขียว สีเหลืองอ่อนค่ะ ธาตุประจำตัวนะคะ คือธาตุไม้ค่ะ ความสำคัญนะคะ จะช่วยให้เจรจาสำเร็จราบรื่น ขยับขยาย ความรู้ ความสามารถ มิตรภาพค่ะ เคล็ดลับนะคะ ให้ปลูกต้นไม้หน้าบ้าน หรือไม้แขวนสีเขียวค่ะ ใช้ผ้าปูโต๊ะหรือลายผนังสีเขียวอ่อน เลือกเลขนะคะ ควรเป็นเลข สี่ ห้า หก ห้า สี่ หก สี่ เป็นบ้านเลขที่นะคะ ในบ้านเนี่ยให้ติดเป็นพวกต้นไผ่หรือภาพทางเดินเล็กๆอะค่ะ และควรจะหลีกเลี่ยงเลขเก้า เพราะว่าพลังแรงเกินตัว บ้านแบบนี้นะคะ จะเหมาะกับคนที่ทำธุรกิจค้าขาย การพูด การเจรจาการสื่อสารต่างๆ และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ เลขมงคลได้แก่เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขที่ควรหลีกเลี่ยงเลยก็คือเลขสองและเลขหก สีมงคลนะคะได้แก่สีม่วง น้ำเงินเข้ม สีดำค่ะ ธาตุประจำตัวนะคะ เป็นธาตุน้ำลึกค่ะ ความสำคัญทำให้เป็นคนที่มีซิกเซนส์ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มีพลังจิต ความรัก การเรียนรู้นะคะ ในเชิงลึกๆค่ะ เคล็ดลับนะคะในการเสริมพลัง ตกแต่งด้วยภาพพระจันทร์ ดวงดาว หรือดอกไม้กลางคืนค่ะ ใช้กระจก สะท้อนนะคะ ภายในบ้านเพื่อปลดปล่อยพลังด้านในค่ะ ตั้งน้ำพุหินนะคะ หมุนภายในบ้าน บ้านเลขที่ที่ดีนะคะ ควรเป็นเลข เจ็ดแปดเก้า แปดเก้าเจ็ด เก้าแปดเจ็ด ค่ะ และควรจะหลีกเลี่ยงเลข สอง กับเลขหก เพราะจะทำให้เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหว หวั่นไหวง่ายนะคะ ลังเลค่ะ เหมาะกับคนที่ทำงาน เบื้องหลัง งานวิจัย งานศิลปะ และอาชีพที่ต้องใช้สมาธิสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เลขมงคลได้แก่ เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด ตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเลขหกค่ะ สีมงคลได้แก่ สีเหลืองทอง สีครีม ธาตุประจำตัวนะคะ คือธาตุดิน ความสำคัญนะคะ จะช่วยเสริมเรื่องของสติปัญญา ความสมดุล คุณธรรมค่ะ เคล็ดลับนะคะ ให้ติดภาพพระหรือธรรมชาติ ไว้ที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ใช้สีเหลืองทองนะคะ ตกแต่งสวนกลางบ้าน เช่น โต๊ะรับแขกค่ะ เลขที่บ้านนะคะ ที่ดีได้แก่เลข สามห้าเจ็ด เจ็ดห้าสาม ห้าสามเจ็ด นะคะ ซึ่งจะเหมาะกับอาชีพครู นักบวช ผู้บริหารที่มีความยุติธรรมนะคะ และควรจะหลีกเลี่ยงเลขหกค่ะ ที่ทำให้เกิดความโลภหรือวัตถุนิยมเกินพอดี สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ เลขมงคลได้แก่เลขสอง เลขสาม เลขหก เลขที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเลขเจ็ด เลขเก้า สีมงคลได้แก่สีชมพู สีฟ้าอ่อน สีขาว ธาตุประจำตัวนะคะ เป็นธาตุรัก ธาตุน้ำปานกลางค่ะ ความสำคัญมีเสน่ห์ มีความสุขนะคะ มีสุนทรียภาพค่ะ เคล็ดลับในการเสริมพลังนะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้สด เปลี่ยนทุกสัปดาห์นะคะ จุดเทียนหอมหรือกลิ่นวานิลาเบาๆค่ะ ตัวเลขที่ควรเลือกนะคะ และดีก็คือ สอง สาม หก หก สอง สาม สาม สอง หก ค่ะ ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ เลขเจ็ดและเลขเก้า ที่ทำให้ความรักมีอุปสรรค บ้านวันศุกร์นะคะ เหมาะกับพวกสายอาร์ต ธุรกิจความงาม ร้านอาหาร ร้านขายของตกแต่งบ้านค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ เลขมงคลได้แก่ เลขเจ็ด เลขแปด เลขศูนย์ เลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือเลขหนึ่งและเลขสอง สีมงคลก็คือสีดำ เทาเข้ม น้ำตาล ธาตุประจำตัวนะคะ คือธาตุดินหนักค่ะ ความสำคัญทำให้เป็นคนที่มีความมั่นคง เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ได้รับการปกป้องค่ะ เคล็ดลับนะคะ ให้ตกแต่งหน้าบ้านด้วยหินหรือโอ่งมังกร ใช้โทนสีเข้มนะคะ บริเวณฐานบ้านหรือโรงรถค่ะ เลขบ้านที่ดีนะคะ ก็คือเลข แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 ศูนย์ ตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือเลขหนึ่งและเลขสอง ที่ทำให้เกิดความอ่อนแอค่ะ เหมาะกับอาชีพที่เป็นสายป้องกัน รักษาความปลอดภัย วิศวกรนะคะ แล้วก็งานหนักๆ งานลุยๆค่ะ บ้านเลขที่นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยน ก็เสริมพลังได้ด้วยสีหรือของตกแต่งนะคะ สัญลักษณ์ สำคัญนะคะที่สุดคือพลังใจความศรัทธาค่ะ บ้านที่พลังดีนะคะ เท่ากับชีวิตที่มั่นคง ใช้เคล็ดลับเหล่านี้นะคะ คู่กับฮวงจุ้ยทิศ และเวลาเกิดจะยิ่งแม่นยำขึ้น ขอให้ทุกคนนะคะ เจอบ้านที่เสริมพลังชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ